ซื้อไว้เพิ่นน่ะบอกให้ซื้อไว้ไปให้ย่างจนเมีย
ปลาแก้ว ครับหลายครับผักอีผักดังคมเขิมก็มีหางแตนหางต่อครับ พวกผักพวกหวายก็มีครับหวาย คน เนี่ยแซ่บ อันอันนี้ก็ซิมได้เด้อครับ ทะยันบ่เผ็ดก็ซิมเบิ่งก่อนก็ได้ครับคนหน่วยงามงามบักเผ็ดเพิ่น บักเผ็ดครับบักเผ็ด ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แม่นบักเผ็ดครับ เห็ด เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างหอยจูบกับ หน่อสาร โอ้ของเล่นตลาดที่นี่ครับคุณ
สามจานด้วยสาม
ครับ สารจานละห้าสิบบาท ครับ โอ้หลายหลายครับ
บ่ได้
มัน
ต้มน้ำแล้วก็แกง
นอ
เอามาอ่อนมาแซ่บไปทางแกง
อืม นอนอ โอ้บักขี้เบ้า โอ้มันออกเป็นโตแล้วนี่เนาะ นี่คือเบ้าครับเบ้า เบ้าอยู่ในใต้ดินต้องได้ขุดเอาด้วยครับเบ้า ผักโอ้หน่อไม้จานละห้าสิบบาทครับ มีผักคะผักเคอะ ตอนนี้กันน้ำไม้ส้มครับ ตอนนี้กับผักหวานเนาะ เห็ดบดโอ้ผักหวาน โอ้นางจักรจันทร์ ใจยวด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 แมงแคง แมงแคงแมงขี้นูนโอ้ยไต่ยัวเงี้ยยัวเงี้ย เดี๋ยวโอ้นางโอ้นางอ่อนจักรจันทร์เนาะ นางอ่อน สุกแล้วบ่ครับ
ยังครับ
โอ้ยังสดอยู่ นางจักรจันทร์ แมงจีนูนครับไต่ย่งเงี้ยงย่งเงี้ยงอยู่ครับโอ้แกง แกงใส่น้ำไม้แกงใส่ผักหวานพอดีเลยครับเนี่ย แมงจีนูนแมงจีนูน ผัดมาที่ก็หอมแดง หอมแดงครับ ตลาดปัตเวกันสายเขียว คน งามเนาะคุณตาเนาะ สีเขียวงามไหมหลี ครับ อันนี้ก็ธุรกิจสายเขียวครับ สายเขียว อันนี้ก็ ธุรกิจสายกระโดดครับ เขียดอีโมเขียดน้อย กระโดดดองเด้งดองเด้งครับ โอ้เห็ดบดครับ เห็ดกระด้างคนหั่นน้อยๆแล้ว แค่บดีกินบ่ได้ครับ มักส้มมักส้มโอ้ไอ้สิบแสนครับสิบแสนตลอดทัวร์ครับ
ผมครับ
ครับครับ ครับ
ติดตามหลายช่องอยู่ด้วย
อ๋อครับครับครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยเด้อ ครับกันมากไม่มากไม่ ก็ ครับ เห็ดบด เห็ดบดผักหวาน ผักหวานเห็ดฟางครับ ก็จะอ่านงามๆครับ ปลาส้ม ปลาส้มแล้วโอ้แม่ค้าเขากำลังแบ่งพูดอยู่
อันนี้ปลาอย่างคะ
อันนี้ปลาจีนค่ะ
ครับ
ขีดละสิบบาทจ้ะโลละร้อยค่ะ
ครับ เป็นปลาส้มเมืองท่าอุเทนครับ ครับวันนี้ก็ตั้งเสื้อผ้าก็มีนะครับบไดมีแต่ของกินครับ ของอยู่ของกินกันหลากหลายของเสื้อผ้าก็มีไส้ครับ โอ้ ครับ นักนักกล้ามครับ ปูขี้เหล็ก ครับโอ้สอน ครึ่งกะละมังบักใหญ่เลย เอากระปูปลาแกงใส่หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ใส่ผักคะโอ้พอดีก็เข้ากันเลยยอดบังเอิญครับ ครับก็เป็นบรรยากาศของ ตลาดสด ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับ
ได้แล้วบ่เขียด
บรรยากาศของเช้าวันนี้ครับ คนก็กำลังหลายครับ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆแล้วครับ หลายๆครับอยากกิน ส่วนมากมื้อนี้จะช่วงนี้แหละจะเป็น หน่อไม้ไข่มดแดงครับ
เทศบาลตำบลท่า
แล้วก็เขียดครับเขียดมีทั้งเขียดน้อยเขียดใหญ่
ทำเรียบร้อยแล้ว
หลายเลยครับดอกกระเจียวก็เริ่มเห็นออกแล้วครับถึงยังบ่หลายกัน เริ่มมีแล้วครับ
สามเมษายน
หลายๆครับ
ข้างหน้า ก่อนหน้านั้น
จักรจันทร์แล้วก็ยังมีอยู่ครับจักรจันทร์
ฤดูร้อน จะได้ออกบิณฑบาต รับอาหารบิณฑบาต
จักรจันทร์จักรจน
ไปตาม
โอ้ยเลือกบ่ถูกหลายโพด
แจ้งทางผู้ใหญ่บ้าน
นะครับ
การต่อไปในการนี้ก็ออกมา บอกบุญท่านในการสร้างกุฏิสงฆ์ ของวัดไตรภูมิเพื่อเป็นที่พักของภิกษุสามเณร
มีหอม นะครับ มีกันหนังเค็มโอ้แม่ค้ากำลังกินข้าวเช้าอยู่เนาะ <laughs> เอา
ทายกทายิกา ได้มาพำนักพักพิง ในวัดไตรภูมิแห่งนี้
แม่ค้าหนังเค็มครับ มีปลาแก้วก็มีครับห้าสิบบาทครับ
ก็ ขอ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านทั้งหลายที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ร่วมกันสร้างกุฏิ
ปลาแก้วครับผัก
ตามกำลังศรัทธานะคุณโยม
ผักมีสีทรายครับ
ตามกำลังศรัทธาหาบาทสิบบาทยี่สิบบาท
อันนี้ก็ข้าวโพดค้รับ โอ้ยต้มใหม่ๆเลยครับข้าวโพดต้มข้าวโพดต้ม
ในช่วงนี้อาตมาภาพก็ไม่ค่อยได้ว่างเพราะว่าทางวัดโพชัยก็
ข้าวต้มสมุนไพร
ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนอยู่
นะ
ได้ รับศรัทธาจากคุณโยมพะเยาแสงจันทร์
หมักเก็ดแห้งครึ่งโลแปดสิบ
ภาพ ในการทาสี เพดานศาลาการประเรียน
อันนี้ครึ่งโลร้อย ประเภทแห้งครับ
ใน วัดโพชัยแห่งนั้น
สิบสองมัดร้อยโอ้ไข่
อาตมาภาพเป็น
อันนี้ก็จะพ่อหนังครับ
อยู่ จำอยู่วัดโพชัยแต่ว่า ในหน้าที่
คนไข่หนังทุกอย่างครับหนัง
เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอท่าอุเทน
ส่วนรวมหนัง
ก็ได้มาสนองงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ร่วมกันสร้างกุฏิสงฆ์ของวัดไตรภูมิ
ครับอันนี้ก็พัก ไข่ต้นพักไข่
ของวัดไตรภูมิ
ต้นไข่ฮอตเบี้ยมันพอเนื้อครับ
วัดก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลหลังคาสีเหลืองมีองค์พระปฏิมาองค์พระบางประดิษฐาน
เม็ดผักซีก็ขายครับ สวัสดีครับ เราจะซื้อผักสดก็ซื้อเม็ดมันไปปลูกครับ
อยู่มณฑปใน เบื้องมณฑปของพระบาง
หลายๆครับ
เป็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้อัญเชิญมา
โอ้
ในที่
โอ้เป็นไข่อันนี้
ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
อัน ก็อาหารเกาหลีเนาะ
อายุก็
แมงจีซอน
ห้าร้อยห้าสิบแปดปีแล้วคุณโยม
แมงอาหาร
เป็นพระพุทธรูปอันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดนครพนม
มีทั้งหน่อมอกหน่อไม้ครับโอ้ยหน่อไม้งามๆครับผม มีทั้งปอกแล้วบ่ทันปอกก็มี
บางท่านบางคนไม่ทราบว่าพระพุทธรูป
ครับ
องค์พระบาง
บรรยากาศเช้านี้ครับตลาด
องค์นี้
นัดไทยลาวท่าอุเทน
เก่าแก่และ
ครับคึกคักคึกคักกับใส่
สามารถถอด
แปดเก้าโมงแล้วก็คนยังไหลครับ
ถอดส่วนได้ไม่ว่าจะเป็น
อันนี้มันยัง
ส่วนพระเศียรก็ดีพระโสก็ดี
เมี่ยง
ถอดได้
อ๋อเมี่ยงคำครับ
ถอดได้ เป็น
เมี่ยงคำ
พุทธรูปที่
ปลา
น่าอัศจรรย์
ซีนครับ
เป็นความคิดของ ท่านผู้มีศรัทธาที่ได้สร้างไว้
เนื้อคักๆครับคนเนื้อ
ในการก่อน
เนื้อแซ่บๆ
เป็น พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรคุณโยมตาม
ทีหน้าจะมาซ่อมนะ กิจจะ
ก็
น้ำเต้าน้ำเต้านานลืมเวลาเด
ไว้เพราะว่าห้ลายต่อหลายปีแล้วไม่ได้จัดงานณวัดโพ
อที่
ชิมดูก่อนเลยนะครับผมสิบบาทยี่สิบบาททางแผงเราก็แบ่งเด้อ
ชัย
มีห้าบาทสิบบาทเดินเข้ามาเลยครับผมรับรองได้ชิมฟรีแน่นอนไม่เสียตังค์หรอก
รถใหญ่มาสิเขาไว้ใส่นาง อีไผ เมื่ออยู่ใส่นาง ก็พออยู่ตรงไหน
ขายเสือขายผ้านะครับทางนี้ บรรยากาศตลาดเช้าท่าอุเทนครับ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสครับ ถนนสดีกับสิบปิด ให้เขามาขายของกันครับ ไม่ของไม่ขาย แนวอยู่ในกินครับ
ใกล้กลางนี่ส่ง
ประเพณี ที่สองของ
หอยเคย ผักมีซีซ่ากระไหลครับ
เดือนห้าสงกรานต์วัดชัยภูมิบุญเดือนหกวิสาขะวัดโพชัย ประมาณนี้
ก็บักแตงใหญ่ๆยาวๆแล้วครับ
รับแรงศรัทธา
สามโลห้าสิบ
ครั้งณวัดใจ
เหลืองอลามแล้วก็บักบักส้มเขียวหวานครับ
สาธุชนคนใจบุญ
ยังไม่ถึงจ้าพี่จ๋าเก็บใจมาอีก
ส้มไปครับลงเบิ่งโอ้หมักม่วง
เช็คดูได้เลยจ้าหวานหวานเลย
หมักม่วงหมักไม้
จ้าหวาน
ส้มเขียวหวาน ลูกชิ้นทิพย์ พบใส่กรอกครับ ใส่กรอกครับ
อันนี้ส้มค่ะ อันนี้ส้ม อันนี้ส้ม อันนี้บะส้ม อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ใส่กรอกครับกำลังย่างฮ้อนๆครับ จะกินแล้วก็เห็ดเป็นตะแซ่บครับ ของกินเด็กน้อยครับเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็กินได้ โดนัท แล้วคือส้มแล้วก็ไหลครับ
แต่ถ้าเก็บปลายทางเราก็ให้บริษัทส่งให้เลย ไม่เกินห้าสี่วันสามวัน
ของหวานครับ หวานกินของข้าวแล้วก็มากินของหวาน ครับบรรยากาศทางลงไปริมโขงครับ สองข้างทางนี่ก็จะเป็นขาย ของกินของเสื้อผ้า ครับ
สั่งได้เลยครับ
เย็บฟรีเย็บฟรีลองได้ครับ
เอาตัวใด เออเอาเอาเอาตัวยาวบริษัทตัวใดเอาสาวตัวนี้ก็เอาเอาได้จ้ากินยาก กินง่ายขายคล่อง
ยาหัวบำรุงร่างกาย
เลือด ไปละพาล้างละพาผ้า
โอ้
ผ้า เป็นเป็นแว่นเป็นแว่นนะ
อืม นี่กับคุณหมอ
จ้าสมุนไพร
คุณหมอเพิ่นขายสมุนไพรครับ
สมุนไพรต้มค่ะหลายอย่าง
สมุนไพรต้มเนาะ
แก้ปวดหลังปวด
สารพัด
ค่ะขอบคุณละลายจ้า
ปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่า
เบิ่งได้เด้อมาตูมกันใหม่ๆค่ะนี่
แก้เบาหวาน
มาตูมหอมหอมมาตูมบ้านเฮาอยู่สกลเด้อ
ลดน้ำตาลในเลือด
ต้มน้ำร้อนค่ะลดเบาหวาน
คนครับ อาหารเป็นยาสมุนสมุนไพรบ้านเฮาครับ
มะพร้าวย่างได้
ที่ใด ที่ใดโอ้อันนี้บ่ <laughs> บ่เห็นกับข้าวเตี้ย
ย่างได้มะพร้าวซื้อไปใส่ไปซื้อน้ำแข็งก็ได้
<laughs> กับข้าวย่างได้
มะพร้าวย่างได้
อ่า
มะพร้าวเดินได้
ฟาดมาเบิ่ง คน อันนี้ก็สายสายเขียวครับ ธุรกิจสายเทา สายเทาแต่สีเขียวเนาะใหญ่เนาะ มาไปหาเองบ่นี่
มาจ้ะ
โอ้หลับเพิ่นมาอีกเนาะ อ่าเดี๋ยวผู้ใดอยากลาบเทาครับงามๆเทายายเพิ่น
เอาพักมาจ้ะ
หอยต้มปลาแห้ง
หลงทำไมหรอ
ปลาแห้งเทา
เรียนปลามันเนาะ
นี่ยอด ยอดเป็นสักครับมัน
อันนี้ผักบ่อ
โอ้ผักบ่อ อืมบ่เคยเห็น ผักบ่อ ปูนแดงปูนขาวก็มีครับ ยายไปเบิ่งทางหน้านะครับ โอ้ อ่าแม่ค้าเพิ่นขายอาหารเกาหลีเลยครับ แมงจีซอน จีซอนมาจากเกาหลีนะครับ ขายคู่กับเห็ดขาวเห็ดบด เห็ดพดเนาะ ดอกผักหวาน แม่ค้าเพิ่นกำลังแบ่งพูดแมงจีซอนครับ เห็ดบดก็งามๆเนาะ เอองามคือแม่ค้าเลยนี่ เห็ดเพิ่นก็คักๆกัน มาตั้งมาตั้งพี่กับเห็ดครับ หน่อไม้หน่อไม้ใหญ่ครับ ม่วง
จะได้ครับกล้องแล้วถือกล้อง
โอ้ แม่ค้ากำลังตัด ผักอีตู่ โอ้ยผักนายกในเด้เนาะ <laughs> ผู้ใดผู้ใดจะกินนายกก็มาเด้อผักอีตู่ครับ
ไปถึงว่างานเนี่ย
ครับ ตอนนี้มีกระขายไก่น้อยโอ้นกได้นกบ่ไม่ไก่ นก
นกอาหาร
อืม
นกกระทาลูก
นกกระทาเนาะ ตัวตึงๆเลยครับ โอ้แซ่บบ่กินข้าวเช้า
มากี่เช้า
ครับ ถ้ากินทั้งขายไปนำเนาะ <laughs> ไม่ค่ะ
กินอย่างอื่นมันไม่ได้ขาย
คนป่า ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ตัวบักใหญ่เลย
อืม ใหญ่สมโตคนเลย โอ้สะอ่อน สุดเลยเนาะทางพี่กันเนาะ ปลาปะปลาปะ
บ่ได้จังหวะ เอ่อแล้วแต่เพิ่นบ่ได้นิมนต์มาก็บ่ได้ไป เออ
ปลาเห็ด
สาธุทาง
โอ้ยอย่าพอแล้วแหละอย่าออก
ถอนเลยแม่ขออนุญาตถอนมันเพราะว่ามัน
โอ้ยป่าเพิ่น
บ่ได้
เฮ้ยเอาเกลือใส่ไปตัวนึงอ่ะพอ
อืม <laughs> จักรจันทร์เออสะอ่อนจักรจันทร์เพิ่น ถึงห้องเซลอยู่
บ่ซื้อน้ำเหลาอยู่ข้างใจอยู่ข้าแม่ปลาให้เขาก็บอกกิน
จักรจันทร์ลายครับ จักรจันทร์หมักไหม